อ่ะ อ่ะแฟรงค์
อ่ะพี่ถามที่ไปที่มามันคืออะไรทำไมถึงแบบ
ครับผม
ประกาศยุติกันขนาดนี้
ประกาศ
หมายถึง
คู่จิ้นอ่ะ
ระหว่างแฟรงค์กับ
คู่ใช่ไหมครับ
ลง
ตรงนี้
อ่าผมกับหลงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
คือก่อนหน้านี้เราก็คุยกันแล้วแหละว่าอ่าเราจะแยกคู่นะเพราะว่าเหมือนกับว่าอ่าต่างคนก็ต่างแบบมีมี passion ในการทำงานที่ต่างกันอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
มันเกิดกันมันคุยกันมาก่อนหน้านี้ไหมหรือว่าเออ
คุยกันมาก่อนแล้วครับคุยกันแล้ว
แล้วมันเสียดาย moment ตรงนั้นอะไรยังไงไหม
จริงๆก็อ่าณ moment ก็ ผมคิดว่าอยู่ที่ที่แฟนคลับ จะมองแล้วกันครับว่า อ่าความชอบของแต่ละคนมันก็แบบไม่เหมือนกันเนาะมันก็ไม่เท่ากันก็อยากอยากให้แฟนคลับทุกๆคนเคารพในการตัดสินใจของพวกเราด้วย
feedback จากแฟนคลับเขาว่าไง
ครับผม feedback หลังจากที่อ่า
ประกาศออกมา
ที่เขารู้ข่าว
ประกาศออกไป ที่เขารู้ข่าวมีบางกลุ่มครับมีบางกลุ่มที่เสียดายแล้วก็เสียใจนะ moment ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีมีบางกลุ่มที่เขาเข้าใจแล้วก็ยอมรับพร้อมที่จะ support พวกพวกเราทั้งสองคนต่อไปครับผม
อืมเพราะอย่างหลายคนมองว่าคู่เรายังไปได้ต่อ
ครับ
เหมือนว่ามันยังไม่หมดอายุตรงนี้เรารู้สึกยังไงกับตรงนี้
อืมจริงๆผมผมก็เอ่อไม่ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ไม่ได้คิดไปไปถึงขนาดนั้นนะครับคิดว่าเอ่อ แยกแยกย้ายกันไปเติบโตน่าจะดีกว่าครับผม
อื
คิดว่า
ม
แล้วคุย ตอนที่คุยกันว่ามันจะจบ
ครับ
เราเองโอเคเรา เขาหรือเราเป็นคนแบบว่าเริ่มที่แบบ
เริ่มที่จะคุยอ่ะส่วนตัวผมเองครับ
เออ อ๋อ
ได้ครับผมผมเป็นคนบอกเอ้ยถ้าถ้าเหมือนเอ่อ คือจริงๆมันมันไม่รู้ว่าแบบเอ่อเราเราเราจะแบบไปสุดกันที่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็แบบมองว่าเออถ้าใน part การทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราเรามี passion ที่ ต่างกันเนาะเราก็แบบแยกกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
อืม เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยมีคู่จิ้นแล้วก็มาจิ้นกันหลงและณวันนี้มันยังมีแพทอะไรนะถ้าพี่พูดใน
ครับ ได้ครับ
passion ตรงนี้อยู่ไหมเออ
วงการเออซีรีส์วายอ่ะ
อ่า
เรามองยังไงเพราะว่าหลายคนจะติดภาพความเป็นคู่จิ้นมันต้องเป็นเกี่ยวกับวงการซีรีส์วาย
ครับ จริงๆจริงๆถ้ามีโอกาสมาผมก็แบบพร้อมพร้อมที่จะแบบอ่าทำงานพร้อมที่จะเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้ามีโอกาสมานะครับ
อืม
ก็คือจะก็ยังอยู่
ก็ยังอยู่ครับไม่ได้หายไปไหนเลย
แล้วคุณจะกำเนิดคู่ใหม่เหรอ
ก็ต้องรอดูฮะต้องรอดูดีกว่า
อ่ะ แสดงว่าณวันนี้ถ้าบอกว่าแฟรงค์เป็นเคมีสาธารณะ
ครับผม ครับ อ่า <laughs> อย่างนั้นไหม ผมว่าอยู่อยู่ที่แฟนคลับเขาจะเลือกเลือกที่จะชื่นชมเลือกที่จะชอบดีกว่าครับ
เออ
ใช่ครับ
อืมอืมจริงๆมันกดดันมาด้วยความที่เดี๋ยวนี้ซีรีส์วายมันเยอะแล้วเราก็เป็นแบบ รุ่น
จริงๆใช่ใช่ครับจริงๆค่อนข้างกดดันมากเพราะว่าเมื่อก่อนก็อยู่แบบอยู่เจมเนาะแล้วก็ออกมาแล้วก็เหมือนได้ว่าเราก็แบบทำงานในอยู่วงการมาก็สักพักแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีคู่วายคู่ใหม่แบบเริ่มขึ้นมาแบบ
รุ่นแรก
เยอะมากๆเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราต้องมีอะไรที่โดดเด่นออกมาสักอย่างหนึ่งที่มันแบบ พอทำไปแล้วเนี่ยคนจะได้จำคนจะได้แบบนึกถึงเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันยากไหมกับการหาคู่ที่จะมา
แฟนเออ
match กับเรา
จริงๆผมผมไม่ยากนะครับแต่จริงๆก็ อ่าผมอยากลองแบบเปลี่ยนโพลดูเมื่อก่อนแบบผมไอ้นี่อยู่ใช่ไหมครับอ่าอยาก
เออเออเออ
อ้าวเราจะมาเป็นพระเอกเหรอ
ลอง ครับ
เราอยากเป็นอยากเป็นพระเอกบ้าง
ใช่ครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเหมือนตอนที่ผมอยู่คือผมอะตัวสูงใช่ไหมครับแล้วหาคนที่สูงกว่าผมมายากมากเลย
อ่าอ่า อ่า
ใช่ครับ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราเปลี่ยนเปลี่ยนโพลไหมอะไรเงี้ยหลังจากแบบที่ได้ลองเล่น rebound เนาะกระแส rebound มันก็เออก็โอเค
เออ
ดีอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเรามาทางเนี้ยมันอาจจะดีกว่าหรือเปล่า
เพราะว่าใน Rebound เราก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าอ่ะพูดง่ายๆคือตัวใหญ่มีกล้าม
ครับ
ราม
ครับ
เออยังไงบ้างแบบคือมันพอดูแล้วรู้สึกว่า
อ่าคือคือช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่ผมแบบออกกำลังกายเยอะมากๆครับแล้วก็เป็นช่วงที่ คุมอาหารอะไรเงี้ยดีมากครับ ก็หุ่นอะไรเงี้ยก็ก็ประมาณหนึ่งครับผม
เพราะ
ก็คือดำบึก
ลำบึกเพราะทุกซีนที่เจอก็คือถอดเสื้อหมดเลย
ใช่ครับพี่พี่พี่กอฟ
ไปว่ายน้ำ
<laughs> เฮ้ยจริงๆเป็นนักกีฬาบาสนะครับแต่ว่าไป
ไม่ว่ายน้ำอ่ะ ว่ายน้ำตลอดเวลางงมาก
จะชอบว่ายน้ำ
ไปว่ายน้ำคลายกล้ามเนื้อฮะพี่พี่กอฟก็ชอบไปถอดเสื้อตลอด
เออ
อ๋อ
เออ
ใช่
อ๋อไม่น่าหรอกว่าพระเอกในเรื่องก็
ชอบถอด
ถอดถอดบ่อย
ถอดหมดเลย
ตอนในห้องนอนตลอดเวลา
ไปกันครับ จริงๆผมคิดว่าตัวเองถอดบ่อยแล้วแต่พอไปดูพี่มีนปุ๊บโอ้พี่มีนก็ถอดเยอะเหมือนกัน
แทบไม่มีเสื้อผ้าเลยในทุก อี พี
นั่นน่ะสิ
ใช่ครับพี่มีนถอดเยอะมากตั้งแต่ อี พี แรกเลย
เออ
เออ
ครับ
อันนี้พอพอมาแฟงมองแล้วรู้สึกว่าเราสามารถเปลี่ยนโพได้ไหมรู้สึก
ประเมินตัวเอง
ผมรู้สึกผมว่าผมเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะครับใช่ครับเพราะว่า
เพราะเราพร้อมที่จะ
ผมว่าผมผมพร้อมที่จะ
เป็นพระเอกแล้ว
อ่าไม่ไม่ไม่เชิงครับเพราะว่าผมพร้อมที่จะทำงานกับทุกๆคนอยู่แล้วครับผม
อ่าอ่า อ่ะไม่งั้นพี่ถามตอนที่มันเป็นโพเป็นนายเอกอะ
ครับ
เมื่อกี้แฟรงค์บอกว่ามันมีปัญหาเรื่องคนที่จะต้องมา match ว่าต้องสูงมันตรงนั้นไม่ปัญหาสำหรับเราแค่ไหน
ครับ อืมจริงๆมันมันไม่มันไม่ได้เป็นปัญหาเยอะขนาดนั้นครับแต่ว่า ก็ก็อยากหาอะไรที่มันลงตัวแล้วให้มันเหมาะกับเรามากที่สุดครับ
เออ
ใช่
อยากจะบอกเลยแฟนบ้างที่แบบว่าโอเคผมพร้อมที่จะเป็น
ที่เขาช็อกที่เขาตกใจ
อ๋อช็อกเหรอฮะจริงๆอยากอยากบอกทุกคนนะครับว่าไม่ต้องห่วงครับเร็วๆนี้จะมีอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนเซอร์ไพรส์แน่นอนครับบอกเลยว่า
เออ
ทุกคนต้อง ตกใจแน่นอนครับ
ไอ้งี้
ไม่งั้นพี่ถามเพื่อเลยก็คือซีรีส์วาย
ครับ ก็ก็วายครับยังวายอยู่ฮะ
นายเอกในฝันของแฟรงค์คือแบบไหนครับ
คือใครครับ
คือไทป์แบบไหน
ไทป์แบบไหนอะครับ ไทป์แบบ นูนิวอะไรเงี้ยฮะเนาะ
โอ
ก็คือ
้
คือจริงๆผมผมชอบน้องมากตั้งตั้งแต่ที่น้องเนี่ยเล่นกับพี่ซีครั้งแรกเลยคือแล้วแบบน้องร้องเพลงได้เต้นได้อะไรเงี้ยคือแบบโอ้แบบเก่งมากชอบในชื่นชอบในความสามารถน้องจริงๆครับใช่ครับ
ก็คือก็คือจะต้องแบบว่าหน้าหวาน
ครับ
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอย่างเงี้ย
นุ่มนิ่ม
อ่าดูดูน่ารักอะครับดูแบบหน้าทะนุถนอมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ใช่
ซึ่งเราก็พร้อมที่จะโอบรับปกป้อง
ใช่ครับผม
อืมแล้วแสดงว่าคนที่ได้มาในอนาคตนี่คือตรงไทป์หมดเลย
เออ
เอ่อ
หรือเปล่าได้มาหรือยัง
ต้อง <laughs> ต้องรอดู
แฟนแฟนพูดอย่างนี้ไม่ได้พูดพี่แค่เล่าพี่แค่ถาม
<laughs>
<laughs> ต้องรอดูต้องรอดูครับ
เออ เออ
ครับผม
เออ
ก็แสดงว่ามีแล้ว
ต้องรอดูครับผม
จะได้เห็นเมื่อไหร่
ได้เห็นเมื่อไหร่เร็วๆนี้ดีกว่าครับเร็วๆนี้ภายใน ปีไม่ปีนี้ก็ต้นปีหน้าครับใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าทุกอย่างได้หมดแล้ว
จริงๆก็อ่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่วางแผนแล้วก็ช่วงที่แบบเราคุยกันอยู่อะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เออไม่งั้นพี่ถามจากนายเอกมาเป็นพระเอกมันจะต้องปรับเปลี่ยนยังไงเพราะว่าเป็นนายเอกมันจะมีความละมุนมีความแบบน่าทะนุถนอมแต่พอมาพระเอกมันต้องแบบว่า
เออ นุ่ม นุ่มนิ่มตัวเล็ก
ปกป้อง
อ่าจริงๆผมคิดว่ามันมันอยู่ที่ character มากกว่าครับถ้า character อ่าอย่างเช่นตอน Rebound ใช่ไหมครับ character เขาก็จะเป็นคนที่นิ่งๆสุขุมแล้วก็
เข้มๆหน่อย
อ่าใช่ครับดูแบบรักรักและอบอุ่นนะรักเดียวใจเดียวอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ feel feel นั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อยู่ที่ character อีกแล้วฮะว่าแบบเราจะได้รับบทเป็นบทไหนครับผม
เออ
อืมอ่ะฝากถึงแฟนๆ
ใช่
ตอนนี้แฟน
ว่าการกลับมาเออแฟนก็ยังแบบว่า ยังอยู่
ครับผมยังอยู่ครับยังอยู่ก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่ติดตามนะครับผมที่ซับ
ยังมีเคใจอยู่
support ทางไกลนะครับแล้วก็คอยมาหาคอยมาถ่ายรูปคู่กันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับเร็วๆนี้จะมีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนเซอร์ไพรส์แน่นอนครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
บายครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ